ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่งานตรุษจีนประเพณีใหญ่ของจังหวัดนครสวรรค์บ้านเรานะคะ วันนี้จะพาน้องๆที่ออฟฟิศนะคะ มาแก้ชงกันนะคะ แล้วก็ส่วนกวางนะคะ ไม่ได้ชงปีนี้แต่เราก็จะมาเสริมให้ธุรกิจของเรานะคะ รุ่งเรืองรุ่งเรืองขึ้นไปอีกนะคะ ใครที่เป็นปีชง แก้ชงได้เลย แต่สำหรับใครนะคะ ที่ไม่ใช่ปีชงนะคะ เราก็สามารถที่จะเสริมธุรกิจให้ของเราได้นะคะ ใครปีอะไรบ้างวันนี้
ปีจอค่ะ
ปีจอ ปีจอ อันนี้
มะแม่มะแม่ค่ะ
มะแม่ มะแม่ปีนี้นะคะ เป็นชงสุด เราต้องรีบมาแก้ก่อน ปีนี้จะได้เฮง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 ไปทั้งปีเลย จริงๆจะบอกว่างานตรุษจีนนครสวรรค์นะคะ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มาก คนเยอะมาก แต่เนื่องจากปีนี้ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่ามันเป็นโควิดนะคะ เราต้องใส่แมสด้วยนะคะ ป้องกัน เวลาเข้าก็จะมีการตรวจวัดอุณหภูมิด้วย safe safe พาน้องๆที่ออฟฟิศนะคะกำลังไปเปลี่ยนเสื้อกัน จริงๆแล้วตรุษจีนต้องใส่สีแดงนะคะ สีแดงเป็นสีแห่งความเฮงจะถูกจะแทงเราต้องแดงไว้ก่อนนะคะ ชุดจีนนะคะ มีหลายแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบเป็นชุดแบบนี้เขาก็จะเรียกว่าชุดกี่เพ้านะคะ แบบนี้ก็เสื้อฮ่องเต้นะคะ อันนี้จะเป็นแบบของผู้ชาย แล้วก็มีแบบเต็มตัวก็มีนะคะ ของผู้ชายมีหลายแบบ แล้วก็อันนี้ก็แบบโปโลนะคะ มั่งมีสีสุข ปีนี้เขาจัดในธีมเซี่ยงไฮ้นะคะ เหมือนแบบจินตนาการว่าเราอยู่ที่เซี่ยงไฮ้เลยนะคะ ใครอยากถ่ายรูปไปถ่ายรูปมีตัวอย่างให้ดูนะคะ
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนี้
ใครอยากถ่ายรูปมาถ่ายรูปมีตัวอย่างให้ดู สวยมากปิ๊ง ใครอยากถ่ายรูปมาถ่ายรูป เรามีตัวอย่างสวยๆให้ดู ปิ๊ง ไหนวะปิ๊งอ๋อเดี๋ยวขึ้น insert นี่บรรยากาศนะคะ ดูเลยว่าได้กลิ่นอายของจีนนะคะมากๆเลย ก่อนที่เราจะไปแก้ชงกันนะคะ เดี๋ยวไปไหว้นะคะศาลใต้นะคะ หรือเป็นศาล ชั่วคราวนะคะ ของเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพกันนะคะ ที่นี่เป็นสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ ไปขอพรกัน วันนี้เราจะมาหาผู้รู้เลยนะคะ
ทำตามเจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่ามันหลายขั้นตอน
รู้จริงนะคะ เกี่ยวกับการแก้ชงที่ถูกวิธีทำยังไงเดี๋ยวเราลองมาถามกัน อันนี้คือเฮียอ้วนนะคะ ผู้รู้
ครับสวัสดีครับ
วันนี้หนูอยากมาแก้ชงกันค่ะ คือน้องที่ออฟฟิศอันนี้
อ๋อครับครับ
ปีจอปีมะแม่ปะ
ครับ
มะแม่ค่ะใช่ไหมคะ
ครับ ปีนี้ปีมะแม่100%แล้วก็ปีฉลู 75%ปีมะโรง35%แล้วก็ปีจอ 25%แก้ชงก็เดี๋ยว ซื้อกระดาษแก้ชงก่อนนะครับ
แล้วถ้าอย่างหนูว่าหนูไม่ได้ชงค่ะเฮียแต่ว่า
ไม่ได้ชงก็สามารถทำเสริมบุญนะขอพรจากองค์เทพเจ้าก็ได้นะครับทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
อยากเสริม ต้องทำไงบ้างเฮียจัดให้หนูหน่อยนะคะ
ได้
ถ้าอยากให้เฮียแนะนำหน่อยว่าแต่ละอย่างคืออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ อันนี้คือนะครับเป็นชุดแก้ชงชุดแก้ชงก็จะประกอบไปด้วยกระดาษแก้ชงนะครับแล้วก็จะมีให้เราเขียนว่าชื่อนามสกุลนะเกิดวันอะไรวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรพศอะไรอายุเท่าไหร่แล้วก็ปีอะไรคลอดออกมารู้เวลาก็ใส่ลงไปถ้าไม่รู้ใส่คำว่าดีนะ ภายในเนี่ยก็จะมีกระดาษกิมจั่วนี่ก็คือว่าเป็นเงินเป็นทองไหว้เจ้าอะไรพวกนี้นะอ่างจีนี่ก็เป็นเครื่องประกอบนะครับแล้วก็นี่เขาเรียกว่าเทพเจ้าตามคนจีนเขาเรียกกุยนางนะก็จะเป็นเทพต่างๆเสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนแรกเราก็จะไปเขียนกันก่อนนะครับเดี๋ยวไปตรงโน้นจะถนัดกว่าไหม
ได้ค่ะ
โอเคนะไป พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเอากระดาษนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เอาน้ำมันพับไว้ เดี๋ยวจะได้ไม่ปลิว ก่อนอื่นไปจุดเทียนจุดธูป ปักเทียนที่กระถางซ้ายขวา เดี๋ยวเราไปดูกันนะ สองข้างได้เลยนะ ต้องปักกระถางซ้ายก่อนแล้วก็ปักกระถางขวา เพราะคนจีนถือว่าซ้ายใหญ่ ต่อไปถ้าเราแก้ชงนะครับ องค์เทพเจ้าไท่สวยเอียเนี่ยเป็นผู้ กุมชะตาชีวิตของมนุษย์นะครับจะดีจะเลวอยู่ที่ท่าน ปีนี้เราเกิดในปีนักษัตริย์ชง1ปีหนึ่งจะมี4ปีที่เป็นปีชงนะ ปีนี้ก็ปีมะแมฉลู แล้วก็มะโรงแล้วก็จอ ปีนี้จะชงเราก็จะมาไหว้ องค์เทพเจ้าไท่สวยเอียขอให้ท่านรับสิ่งที่ไม่ดีที่เราเกิดในปีชงปีนี้ ให้ไปให้หมดนะครับ ก็ ไหว้ไปก่อนแต่แล้วองค์กลางคือหมอฮูโตนะ องค์เนี้ยจะเป็นองค์ที่รักษาเจ้าพ่อกวนอูเขาก็ยกย่องให้เป็นหมอเทวดานะ เราก็จะขอเรื่องสุขภาพนะ ให้สุขภาพเราดี ไม่เจ็บไม่ป่วย ต่อไปจากนั้นแล้วก็เทพเจ้าไฉสิงเอียะอันนี้เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะ เราก็เวลาจะมาไหว้เสริมดวงเราก็ไหว้องค์นี้ด้วยนะ แล้วก็ขอเรื่องการงานการเงินแล้วก็โชคลาภนะ หลังจากเราฝากดวงไม่ดีจากองค์ไท่สวยเอียะไปแล้วก็ขอแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ปักตรงนี้3ต่อไปไปที่โต๊ะไปเอากระดาษมาอธิษฐาน เป็นเหรียญที่เขาทอนเป็นเหรียญฝังถุงเก็บเข้ากระเป๋าได้เลยนะ อันนี้
ให้เก็บเข้ากระเป๋านะคะ
เก็บเข้ากระเป๋าได้เลยเป็นขวัญถุง
เหมือนเป็นเงินขวัญถุงนะคะ
เป็น
ทำให้เรามีเงินมีทองตลอดปีใช่ไหมคะเฮีย
ใช่ใช่ใช่ เสร็จแล้วอันนี้หนูก็เอาไปอธิษฐานนะ เอาไปแค่นี้อย่าเพิ่งม้วนอย่าเพิ่งม้วนเดี๋ยวไปยืนอธิษฐานกันก่อนได้เลยวางไว้ที่นี่เลยนะ
ได้หนูมีคนหยิบไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาให้ใหม่ได้นะอ้าวมา ตอนนี้ก็คนเยอะ คนกำลังเยอะก็
จะเริ่มเยอะตอนช่วงไหนนะคะ
ปกติก็ทั้งวันนะทั้งวันแต่ตอนเย็นๆเนี่ยจะคนเยอะมาก
ทั้งวัน เพราะว่าเลิกงานอะไรอย่างเงี้ย
เลิกงานแล้วก็อากาศไม่ร้อนก็จะมากัน
สอบถามค่ะถ้าบ้านเราไม่มีศาลเจ้าอย่างเงี้ยเราจะสามารถไหว้ที่ไหนได้คะ
ถ้าคนที่เขามีความศรัทธาเนาะคิดว่าชีวิตน่ะตกในปีนักษัตริย์ชงเราอยากจะให้ชีวิตเราดีขึ้นเราก็มากราบไหว้ขอหรือฝากสิ่งไม่ดีให้องค์ไท่สวยเอียะเนี่ยไปเพื่อความเป็นสิริมงคลของตัวเราเองนะครับก็มาซื้อกระดาษแก้ชงแล้วก็จัดการอธิษฐานนะตอนนี้เราก็จะมาอธิษฐานกัน อธิษฐานยืนอ่านนะชื่อที่อยู่อะไรเราอ่านตามนี้หมดเลยนะขออานุภาพอะไรตอนนี้เสร็จแล้วลงท้ายด้วยทีปี่ฮุกโจ้นะปึงเขากงมาเปาอิ๋วเพ่งอ่างอันนี้อ่าน3จบหลังจากนี้ไปซึบเราจะพาไปปัดกาเลียว12รอบอ่ะ
อันนี้เป็นกระดาษแก้ชงนะคะ ก็ให้อ่านชื่อเรานะคะ วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะคะ แล้วก็ขออานุภาพบารมีของพระเจ้าไถ่สวยเอียนะคะ ให้ปีนี้นะคะ ใครที่ชงก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ เฮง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 ตลอดทั้งปีนะคะ เจริญก้าวหน้าไม่ว่าจะธุรกิจการงานการเงินทุกอย่าง เราสามารถอธิษฐานและขอได้เลยนะคะ ดีมาก
พอเสร็จแล้วเราต้องทำยังไงต่อ
อ๋อพออธิษฐานเสร็จเรียบร้อยเราก็จะพาไปปัดกาเหลียว12รอบนะเชิญทางนี้เลยครับ เสาไม้ไผ่เนี่ยที่ท่านเห็นเนี่ยคือเทพเจ้าห้าทิศซึ่งเป็นผู้ปกปักตรงนี้บริเวณนี้ไม่ให้กระจัดกระจายออกไปจากที่ไหนเพราะสิ่งที่เราปัดไปเนี่ยคือปัดสิ่งไม่ดีออกไปแต่นี้เราจะอยู่ตรงไหนของปารัมพิธีนี้ก็แล้วแต่องค์เทพเจ้าไท่สวยเอียะจะเป็นคนรับนะหรือถ้าไม่มีองค์เทพเจ้าไท่สวยเอียะประดิษฐานอยู่ตรงนั้นปัดลงแม่น้ำ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับวิธีการปัดนะครับเราก็จะเอาอันนี้ขึ้นเหนือศีรษะเรานะแล้วก็ ก้มลงมาปัดก้มมาถึงหัวเข่าแล้วก็ปัดออกไปนะครับอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยแล้วก็ปัด
กี่ครั้งครับ กี่ครั้ง
12 ครั้ง
12 ครั้ง
ถูกต้อง ปัดออกข้างนอกนะครับปัดออกข้างนอก ถ้าครบ12 ครั้งแล้ว เราก็จัดการม้วนกระดาษเหมือนเดิมนะครับของใครของมันนะครับม้วนเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวไปที่โต๊ะเอาด้ายแดงมัดเหมือนเดิมป่ะ
ปัด 12 ครั้งนะคะ เป็นการปัดสิ่งที่ไม่ดี ออกไปนะคะ เราก็จะปัดลงไปที่แม่น้ำบางที่บางจังหวัดนะคะ ตามความเชื่อเขาก็จะปัดเท่าจำนวนอายุของเรานะคะ อายุ 33 ก็ปัด 33 ครั้ง พอปัดเสร็จแล้วเราก็จะม้วนกระดาษไว้แบบนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปผูกได้
ยืนอ่านตรงนี้ใช่ไหม
รอแม่แป๊บนึง มัด คุณทำอะไรเสร็จ
นี่เลยเหมือนผูกไว้เหมือนเดิมเหมือนตอนที่เราก่อนจะแกะ นี่ มัดไว้เหมือนเดิมนะคะ
มัดไว้เหมือนเดิมแล้วนะครับหยิบน้ำมันคนละขวดอันนี้นะครับเดี๋ยวจะไปใส่ในถังแดงนะครับแล้ววิธีการใส่ก็คือไม่ต้องไปมองนะครับเป็นเคล็ดว่าเราทิ้งความไม่ดีไปแล้วไม่ต้องหันกลับมามองนะให้ตัดขาดออกไปเลย แล้วเสร็จแล้วน้ำมันก็ไปยืนอธิษฐานนะขอให้ชีวิตการงานนะชีวิตเจริญรุ่งเรืองเหมือนแสงตะเกียงนะน้ำมันเนี่ยคนจีนเขาถือว่าการเติมน้ำมันทำให้อายุยืนนะก็ให้ชีวิตโชติช่วงชัชวาลเหมือนกับแสงไฟแล้วการทำมาหากินทรัพย์เงินทองไหลเวียนลื่นไหลเหมือนกับน้ำมันก็เติมตะเกียงสองอันเป็นเสร็จพิธี ครับ
ไปใส่ในถังแดงนะคะ แล้วก็เป็นเคล็ดเนาะเขาบอกว่า
ห้ามหันไปมอง
ห้ามหันกลับไปมองนะคะ เหมือนทิ้งสิ่งไม่ดีออกไป ก่อนที่เราจะเติมน้ำมันตะเกียงเราก็อธิษฐานนะคะ ขอให้สิ่งดีๆนะคะ เพราะว่าคนจีนเขาเชื่อว่าการเติมน้ำมันตะเกียงทำให้อายุยืนนะคะ โชติช่วงชัชวาลเหมือนเติมไฟเติมน้ำมันแบบ เติมสองอัน เรียบร้อย เนี่ยค่ะแล้วอย่างนอกเหนือจากการที่แบบเราแก้ชงแล้วอะค่ะ อันนี้เป็นแบบเผื่อ เพื่อนๆนะคะที่แบบสนใจอยากจะรู้ว่าแบบแล้วถ้าสมมุติว่าเราแก้ชงแล้วเราอยากให้ธุรกิจการงานเราเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องทำอะไรเพิ่มเติมไหมคะเฮีย
อันนี้ ปกติแล้วเนี่ยนะคนจีนเราถึงปีใหม่นะตรุษจีนนะก็ถ้าเกิดถ้าไม่ชงนะก็จะมากราบไหว้องค์เจ้าพ่อเจ้าแม่นะขอพรบางคนก็ต้องเอาชุดอย่างเงี้ยนะเขาเรียกว่าชุดไหว้ เสริมดวงหรือไหว้ขอพรจากองค์เทพเจ้านะครับเพื่อสุขภาพเราดีนะครับแล้วก็เทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะขอโชคขอลาภขอการงานการค้าการขายให้เจริญรุ่งเรืองแค่นั้นเองนะฮะแล้วก็มาจุดไหว้ขอพรแล้วก็ขออธิษฐานนะครับอธิษฐานตามคำนี้เราจะกรอกชื่อที่อยู่อะไรของเราเรียบร้อยนะครับอธิษฐานเสร็จ ปักธูปเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาเนี่ยวางลงไปแล้วก็ไปวางเหมือนตัวอย่างเนี่ยนะก็เป็นการเสร็จพิธี
ก็เป็นคล้ายๆกันถูกไหมคะเฮียแต่แค่อันนี้เป็นการเสริม
นะฮะ
อีกแบบหนึ่งที่เราทำไปเป็นการแก้ชง
ใช่
โอเค
คล้ายๆเราแก้ชงแล้วเราขอไปแล้ว ได้ขอความเป็นสิริมงคลไปแต่ว่าถ้าเกิดถ้าเราแก้ชงเนี่ยเราจะไหว้ถึง3องค์นะแต่ถ้าเสริมดวงเราไหว้แค่2องค์ องค์หมอฮูโตกับเทพเจ้าไฉสิงเอียะแค่นั้นเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปไหว้ขอพรจากเจ้าพ่อเจ้าแม่ที่ศาลนะ ก็ให้ลูกอยู่เย็นเป็นสุขนะขอให้อากงอาม่าปอห่อหากแกเพ่งอังนะครับแล้วก็บวงเสืออยู่อี เซ็งลี่ตัวทางนะแล้วก็ เซ็งที่เกี่ยงทางเกเท้งแห่งหกนะ เจกโลเพ่งอังอันเนี้ยพวกนี้ก็แปลว่าขอให้ อากงอาม่าปกปักคุ้มครองครอบครัวนะครับ ทำให้ ทุกเรื่องทุกราวนะเป็นหมื่นหมื่นเรื่องสำเร็จด้วยดีค้าขายกำไรมากมายนะกำไรเยอะให้สุขภาพแข็งแรงไปไหนมาไหนให้ปลอดภัย
วันนี้ขอบคุณเฮียอ้วนมากๆนะคะที่ให้ความรู้ วันนี้ได้ความรู้กันไปเยอะนะคะ
ยินดีครับ
เกี่ยวกับการแก้ชงนะคะ สบายใจไหม รู้สึกขนาดเราไม่ได้ชงปีนี้นะคะ แต่เรายังรู้สึกว่าทำแล้วแบบ สบายใจนะคะ มันเป็นความเชื่อมากกว่าเป็นความศรัทธานะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว วันนี้นะคะเราก็ได้รู้จักวิธีแก้ชงแบบถูกวิธีกันไปแล้วนะคะสำหรับใครที่ติดขัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเนี่ยอย่างเงี้ยเนาะคือปีจอมะเมียมะโรงฉลูนะคะ ชงปีนี้โดยเฉพาะมะแม่แก้เลยนะคะ จะทำให้สิ่งที่แบบติดขัดไม่ดีของเรานะคะ ดีขึ้นลูกค้าผีน้อยลงไงนะคะ ลูกค้าผีน้อยลง ใครที่ทำกิจการค้าขายนะคะ แม่ค้าออนไลน์นะคะ ลูกค้าไม่ทักอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็สบายใจเนาะวันนี้สบายใจมากนะคะ เราได้แก้แล้ว แล้วก็เหมือนเป็นการเสริมไปด้วยในตัว แล้วพรุ่งนี้เผยวิธีเสริมดวงแม่ค้าออนไลน์ ขายไม่ออกลูกค้าไม่ทักทักแล้วไม่ซื้อนะคะ ลูกค้าผีเยอะ อยากเสริมดวงให้ขายดีทำยังไงพรุ่งนี้เจอกัน โอเค พรุ่งนี้ โอ้ยโอเค แม่เข้าเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่เยอะเลยเนี่ย
พี่แป๊บนึงขำอะ ขำไปนายนะขำอะ ขำตา